กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องไปกันเมื่อกันสุขุสุขคนจะเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ในสำหรับแรงๆวันนี้ก็มาพบกับพ่อกับบ่าวเก้าพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ทางบ่าวเก้าก็สิพาพี่พาน้องมาทางเฮือนน้องไอเดียพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้ ก็มาพบกับพ่อกับน้องไอเดียเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็น้องไอเดียเพิ่นก็อยู่ในเฮือนเพิ่นแล้วก็ทางทีมงานช่างแก้วเพิ่นก็ ค่ำมวยค่ำลงแรงแล้วเพิ่นก็เลิกการเลิกงานแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็ถือว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกการเฮ็ดงานมื้อนี้ ได้หลายพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ถือว่ามื้ออื่นน่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิปิดบัญชีเลยเพิ่นว่าพี่น้องเนาะก็ทางเพิ่นที่ ปูกระเบื้องกับพี่น้องเอ้ย ก็ช่างแก้วเพิ่นเฮ็ดไว้อีหลีแล้วก็งามพร้อมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ไปพ่อแม่พี่น้องไปเพราะว่าลายยายห้างก็ไปหาทางน้องไอเดียเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะไปทักทายสบายดีเพิ่นเลยมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ย ก็พอดีทั้ง มีผู้ใหญ่แหละเพิ่น มอบเงินมาให้ทางบ่าวเก้าแล้วก็ ทั้งน้องตีแล้วก็ทั้งบ่าวน้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ทางบ่าวเก้าก็มอบให้เพิ่นที่เรียบร้อยแล้วก็มามอบให้ทางน้องไอเดียเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะ โดย ถ้าพ่อแม่พี่น้องป้าไปทักทายสบายดีน้องไอเดียเลยพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าลายยายห้างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทาง น้องสละเพิ่นก็ เลิกงานแล้วพี่น้องสบายดีน้องสละสบายดี
โดยสบายดีบ่เก้า
เด้ อ สบายดีลูกล่ะ ทำเลย
สวัสดีปะลุง
เด้อ <laughs> ก็พอดีน้องไอเดียเพิ่นก็ว่าเด้อพี่น้องเอ้ย เอ้ามีหยังเด้บาดนี้ <laughs> พี่น้องเอ้ยว่าเด้อตกพลาบลงมาจากแม่นไปสร้างบาทนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ ทางน้องไอเดียประเทศเวียกซอยช่างแก้วบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม คัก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 งามพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้สบายดีช่างแก้วสบายดี
โอ้ยสบายดี
เด้อเฮ็ดหยังเด้ตอนนี้นะ
ไปบักมุ่งเหรอ
โอ้ยสายมันมุ่งบนนี่นะเออมาพี่น้องไอเดียพี่เจ้าหน่อยพี่ มานั่งพี่ อึบอืม
ไป
สบายดี
สบายดี
โดย จะมาแต่ใช้น้องไอเดีย
มาจะลิน
อ๋อยังมาแต่ลิ้นพี่น้องเอ้ย แล้วกินข้าวกินน้ำแล้วบ่กินข้าวแลงแล้ว
ยัง
ยังไม่ได้กินบ่
โดย
อ๋อ
ใส่วะ
อ้าทางน้องไอเดียได้เฮือนงามอีหลีบาดนี้คักๆบาดนี้
ทางในกะสิเบอื่นแล้วเลยทางใน
อ้า มื้ออื่นก็แล้วบ่อืม <laughs> เฮ้เฮือนเพิ่นก็กระเบื้องทางแม่บุญเพิ่นเลือกมาให้สีงามสวยงามคักอีหลีพี่น้องเป็นสีน้ำเงิน
แต่บ่แม่นเฮือนน้องไอเดียเฮือนสร้างอยู่
เฮือนสร้างอยู่
มันบ่แม่นคือน้องไอเดียเพิ่นไปเถอะ
<laughs> ว่าเป็นได้น้องไอเดียนี่เนาะพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเฮือนน้องไอเดียเฮือนสร้างอยู่เพิ่นว่า ยังเป็นเฮือนสร้างอยู่เนาะ
โดยถ้าแล้วก็ถ้าแล้วก็เป็นเฮือนน้องไอเดียมานี่
โดยโดย <laughs> นั่นแหละเราไปเฮือนน้องไอเดียบัดนี้เนาะ
โดยน้องไอเดียก็นอนแล้วก็เป็นเฮือนน้องไอเดียมานี่
อืม โดยจะได้เฮือนงามจะดีใจบ่น้องไอเดีย
ดีใจ
อืมดีใจก็อย่าดื้อหลายล่ะเด้อ อย่าดื้อหลาย
โดย
จะไปลิ้นหลาย เวลาเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานคือกันน้าบ่าวบอกนะอย่าอย่าอย่ามาสนเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานล่ะเด้อ
โดย
เป็นคนรู้ผู้ดีน้าบ่าวบอกน้าบ่าวสอน อ่าไปไสนี่น่ะ
นั่ง
นั่งจุบเจือล่ะนั่งจุบเจืออืม
พี่มานั่งข้างใน
ข้างใน
นั่งจุบเจือ
นั่งข้างใน
นั่งข้างในบ่ไปไปไปใส่เข้าทางใน โอ้คักคักเข้ามาทางในกับพี่น้องเอ้ยคือน้องไอเดียก็โอ้ยแจ้งคักอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใต้ไฟมันก็แจ้งผักและแต่ว่าใต้ไฟมันก็มืด
เออใต้ไผแล้วบ่ โอ้ใต้ไผแล้วพี่น้องเอ้ย
สร้างเพิ่นนอนบ่นี่น้องไอเดียสร้างนอนบ่
แต่กี้ลุงมันนอนแล้วน้อยๆกันน้อย
อืม
ห้องน้องไอเดียกูยังบ่แล้วเนาะ
ของน้องไอเดียพูดแหละของพี่น้องเอ้ยยังบ่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ใกล้แล้วยังน้อยเดียวนะมื้ออื่นเพิ่นก็แล้วแล้วเนาะน้องไอเดีย
อื ม มื้ออื่นก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
ยังเด็กอยู่ใน
นั่งดี
ใน
น้องไอเดียยังบ่ได้กินข้าวกินน้ำเนาะ
เลย
ท่านได้กินข้าวแลงท่านได้ค่ำค่ะ
ทางสีประตงประตูเพิ่นก็งามคักเนาะซะเลยเนาะ
เลย งามมาแล้ว
อืม นั่นอยากนอนแล้วบ่ฮะ <laughs> โอ๊ยเป็นผู้สาวยังหาวนอนไวแท้นี่นะ
ตื่นแต่เช้า
ตื่นแต่เช้าบ่
ตื่นแต่เช้าไปโรงเรียนบ่
เหนื่อยตื่นแต่เช้าถ้าจะตื่นแต่เช้ามื้ออื่นน่ะจะไปปลุกน้าบ่าวเด้อ
ย่าน
ให้น้าบ่าวไปส่ง
นี่แหละคันจะตื่นตื่นแต่เช้าแต่
ย่านน้องน้ำฝนไปปะย่านบุมีหมู่ไป
ให้น้าบ่าวไปส่งติ
เออให้น้าบ่าวไปส่งล่ะน้าบ่าวไปส่งเด้อ ว่าสิไปส่งเองไปไปหาทางน้าบ่าวเด้อบางทีน้าบ่าวมาหาก็บ่เห็นเจ้าแหละ
เจ้าไปวิทย์
จะไปวิทย์แหละ บ่ต้องย่างไป ไปหาน้าบ่าวล่ะเด้อ นี่แหละ
เลย อันย่างไปย่างมากินยังปลาร้า
ทางยากเนาะทางเปื้อน
<laughs> ทางยากทางเปื้อนบ่ต้องย่างหลายเดี๋ยวน้าบ่าวสินั่นดอกเดี๋ยวน้าบ่าวสิไปส่งเด้อ
โดย
ไปส่งเจ้าไปโรงเรียนคุมื้อบัดนี้นะ ไปหาน้าบ่าวโลด
โดย
น้าบ่าวไปส่งเจ้าคุมื้อเลย
โดย
แล้วไปโรงเรียนเจ้าอย่าดื้อเด้อ
โดย
นี่แหละอืม น้าบ่าวสอนแล้วอย่าดื้อล่ะเอ้ยเป็นคนรู้ผู้ดี คือนายครูเพิ่นบอกว่ามา มากลับมาเรือนแล้วให้เฮ็ดหยังแหน่เพิ่นว่านะ
กลับมาเฮือนแล้วก็กินข้าวล้างมือก่อนจังกินข้าว
โดยนั่นแหละต้องตาม
ตอนแรกเรียนหนังสือบ่
ถ้ากินอิ่มแล้วก็เมียนกระโตกมันมาโรงเรียนกว่านี่
เรียนหนังสือเหรอวะ
โดยโดย
เพิ่นให้เรียนการบ้านแล้วบ่
ตอนแรกมากะเรียนหนังสือหนังสือ
เลย
แรงมากก็ได้
อย่าตบลูกอย่าตบ
หัดเขียน
บ้านเฉย ที่บ้านนม
มื้อนี้ก็ทั้งบ่าวก็ก็มาหาทั้งหลานกันเนาะก็สิเอาเงินมามอบให้หลานพี่น้องเนาะก็พอได้ไป
มาเอามา
ซื้อของอยู่ของกินอยู่โรงร่ำโรงเรียนพี่น้องเนาะ แล้วก็สิเอาหาเงินให้เพิ่นไปซื้อกินโรงร่ำโรงเรียนเก็บไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำนำแหน่เสียค่าน้ำค่าไฟพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มีเงินจำนวนหนึ่งก็คือทางผู้ใหญ่เพิ่นเอามาให้มอบให้น้องไอเดียครับพ่อแม่พี่น้องเนาะทางบ่าวเก้าก็สิมอบให้เพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ ก็สินั่งคุยกับเพิ่นจักหน่อยซะก่อนพี่น้องเนาะ ดีใจบ่นำบ่าวสิเอาเงินมาให้เจ้ามื้อนี้นะ
ดีใจ
โดย ดีใจเฮ็ดได้ดีใจ
เย้
แน่ <laughs> ทางหลานเขาก็ดีใจเย้เพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมเฮือนเพิ่นก็เฮือนงามคักอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวเก้าก็อยากได้จั่งซี้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะอิจฉาน้องไอเดียแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยทางบ่าวเก้านี่ก็ได้
เรียนบ่เก่าปลูกกินเบิดแล้ว
โฮมเงินไว้เลย
เฮือนบ่าวเก้าก็ปลูกอาสิกินแหละแต่บ่มีเงินโฮมอยู่นะบ่าวหั้นยังบ่มีหลาย บ่าวก็โฮมอยู่ยังบ่มีหลายเดี๋ยวน้าบ่าวก็สิซื้อเสาไว้นี่แหละน้าบ่าวก็ได้ ได้เงินก่อนน้าบ่าวก็ได้
โดย โดย
ขอบคุณเข้าไป
ค่อยเป็นค่อยไปนั่นแหละทางน้าบ่าวก็ได้สิได้เฮ็ดเรือนงามคือน้องไอเดียนี่แหละจักสิได้หรือบ่แหละ
น้องไอเดียขึ้นนอนน้องไอเดียขึ้นใจว่าขึ้นนอนบ่อยากน้องไอเดียขึ้นใจว่าขึ้นอยากนอนบ่รับน้องไอเดีย
อืมโย่ตื่นเต้นหั้นเนาะ
บ่รับแล้วท่านได้นอนจุบเจือให้เนาะ
อืม
ท่านได้ปูกันอยู่บ่นอนจุบเจือ
เบิ่งแหน่สีความงามนี่นะมีผู้ใหญ่
สิเป็นเจ้าสิไปนอนกันโลนี่เด้อเขาก็บ่รับแล้ว
มีผู้ มีผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้เจ้าจะเบิ่งก่อนเจ้าอย่าดื้อหลายล่ะเอ้ยนี่นี่เจ้าเรียนดื้อเด้อเดี๋ยวเพิ่นบ่ฮักบ่แพงเลยล่ะเอ้ย อืม นั่งจับเจือนั่งจับเจือ อย่าดื้อ โอ้ มีแต่สีงามเลยบัดนี้นะสีน้ำเงินอย่างคักเลย กระเบื้องกับทางแม่บุญเพิ่น อุตส่าห์ซื้อมาให้เลือกสีงาม
กี้น้องไอเดียเบิ่งน้องไอเดียบ่บ่เชื่อ
บ่เชื่อบ่
โดย
บัดนี้เชื่อแล้วบ่บัดนี้
เชื่อ
เชื่อแล้วว่าสิได้เฮือนแล้วบ่
เชื่อว่าเป็นความจริงแล้วบ่
เป็นความจริง
โดย <laughs> เพิ่นบ่เชื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีพ่อสบายดี
เออสบายดี
โดย <laughs> เป็นหยังตาคือสีแดงๆนะ
เจ็บตาอีกแล้วเฮ็ดน้ำนึ่งเข่าเข่าจะควันไฟ
อ๋อ
เจ็บตายเลย
ดูนออก
เจ็บตายพี่น้อง
ลำบากอยู่บ่เฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายจักสิไผสิเฮ็ดจ้ะว่า บัดนั้นว่าชาวบุญว่าให้ปลดแว่นปลดแว่นนั่นแหละประตูเจ็บอยู่ ปลดบ่ได้แล้วว่ะ
อืม
ประตูก็บ่อยากใส่แล้ว
อ่า อันมื้อนี้ก็ทาง ทางบ่าวเก้าก็สิมาก็สิเอาเงินให้พ่อกับหลานพ่อเอ้ย
โดย
ก็สิเอาเงินมีทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมา
โดย
ทางต่างประเทศพู้นแหละ
โดย
ก็สิเอาเงินมาให้พ่อแล้วก็มันนี่ก็จำนวนเงินก็บ่หลวงบ่หลายดอกก็แบ่งทางอ้ายนงนำแหน่แล้วก็ทางทางน้องลูกชิ้นแล้วก็ทางน้องตีแล้วก็ทางบ่าวเก้าแบ่งสี่พูดเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็ แบ่ง ผู้ละทางน้องตีมอบให้ มอบให้เพิ่นห้าแสนพี่น้องก็ทางทางบ่าวเก้ากับอันบ่าวนงก็คนละสี่แสนพ่อแม่พี่น้องเนาะทั้งเบิดก็เพิ่นฝากมาหนึ่งร้อยแล้วก็คือว่าจำนวนเงินก็ทั้งเบิดก็
โดย
นั่นพี่น้องเอ้ยก็คือว่า หนึ่งร้อยก็คือ ล้านได้หนึ่งล้านเก้าแสนพ่อแม่พี่น้องอะเนาะ
โดย
โดยก็เพราะว่าบ่าวเก้าไปทางไปเอาทางธนาคารพี่น้องก็ ก็ได้เงิน ส่ำนี้พ่อแม่พี่น้องอะเนาะก็ก็สิมอบให้ทางพ่อแล้วก็น้องไอเดีย
โดย
สี่แสนเนาะทางเบิดก็ได้
โดย
อ่ะพ่ออะเงิน
อืม
นับมึงดูฮอดบ่สี่แสน
ว่า
หนึ่งสอง สามสี่
อืม
หมดแล้ว
แล้วก็ ไว้ให้ทางน้องไอเดียไปซื้ออยู่ซื้อกินทางโรงเรียนพ่อเอ้ย
โดย
แล้วก็ไว้ทางให้น้องไอเดียแล้วก็ซื้อไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำเลยเจ้าก็ได้
โดย
ก็เก็บไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำนำแหน่น้องไอเดียก็
โดย
ให้มื้อละสิบพันบ่ต้องให้หลายดอก
โดย มื้อนี้หมดหลายไปได้มื้อ
สี่พัน
หมดสี่พัน
เออสี่พันกีบ <laughs> เบิดสี่พันหนึ่งก็ทางบ่าวเก้าก็ดีมกดีใจพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ทางพ่อก็ได้เรือนดีแล้วบัดนี้ได้เรือนอยู่ได้อยู่เรือนอยู่เรือนนอนแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ทางเพิ่นก็เอาเงินเอาคำมาให้พ่อก็บ่าวเก้าก็ดีมกดีใจก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะอ่าทางให้พ่อขอบบุญขอบคุณทางน้องไอเดีย
โดย โดย โดยก็ ขอขอบบุญขอบคุณเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยู่เมืองไทยบ่
อยู่ต่างประเทศอ้ายอ้ายนิพนธ์
อยู่ต่างประเทศอ้ายสิริพลเนาะ
โดย
คันว่าแล้วก็ทางพ่อนี่เอิ้นลูกสิริพลเนาะ
โดย
เออขอให้สิริพลนั่น จงอายุมั่นขวัญยืนเด้อ ขอให้ร่ำให้รวย ขอให้ได้เงินได้ทอง เงินเรียนไหลมาเงินโดลาไหลเข้าเด้อ ขอให้มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องท้าวนิพนธ์เด้อขอให้ อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อ เพิ่นมาให้ทำใดก็ขอให้คืนได้ร้อยเท่าพันเท่า ให้ได้กว่าเก่าให้ได้ชมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้ จงรักภักดีขอให้อยู่ดีมีแฮงสา
โดยสา
ธุ
ธุ นะทางน้องไอเดียเด้นะ
อ่ะอ่ะขอบุญขอบ
ขอขอบคุณขอบคุณเด้อว่าดิพุนที่เอาเงินให้น้องไอเดียแค่พอตู้
โดย
ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเดินทางตลปลอดภัยขอให้มันยืนเด้อขอให้รวยหนาเด้อจ้า
โดย สาธุเด้อ โดยทางบ่าวเก้าก็ดีมกดีใจทางร้านก็ได้ เฮือนอยู่เฮือนนอนแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีเมตตาสงสารหลานแล้วก็เอาเงินเอาคำมาให้หลานซื้ออยู่ซื้อกินไปโรงร่ำโรงเรียนซื้อข้าวซื้อน้ำพ่อแม่พี่น้องอะเนาะ โดยทางบ่าวเก้าก็ขอขอบคุญขอบคุณทาง ทางอ้ายนิพนธ์หลายๆพ่อแม่พี่น้องอะเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆขอเพิ่นอยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจขอเพิ่นร่ำๆรวยๆขอให้ไหลเพิ่นเงินไหลนองทองไหลเข้าเพิ่นให้มาส่ำใดขอให้ไหลกลับไปหาคืนเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าพ่อแม่พี่น้องอะเนาะ โดย ก็ขอขอบคุญขอบคุณทาง เอฟ ซี หลายๆท่านที่เข้ามารับชมรับเบิ่งรับชมแต่ต้นจนจบบ่ละบ่ข้ามโฆษณาพ่อแม่พี่น้องอะเนาะโดยสำหรับคลิปนี้เราก็สิโตขอตัวลาไปก่อนแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าต่อไปพ่อแม่พี่น้องอะเนาะถ้าบ่กล่าวว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องกันเบิดกันสุผู้สุคนพ่อแม่พี่น้องอะเนาะ โดยก็ขอขอบคุญขอบคุณทางอ้ายนิพนธ์หลายๆที่ไว้วางใจให้บ่ให้ทางบ่าวเก้าพี่น้องอะเนาะก็ ก็บ่าวเก้าก็เป็นสะพานบุญให้เต็มที่พ่อแม่พี่น้องอะเนาะโดยบ่าวเก้าก็สิเป็นคนสัตย์คนซื่อตลอดไปพ่อแม่พี่น้องอะเนาะโดย ก็ขอขอบบุญขอบคุณ ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆพ่อแม่พี่น้องถ้าบ่าวเก้าว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำพี่น้องกันเบิดกันสู่สู่คู่สู่คนพ่อแม่พี่น้องอะเนาะสุดท้ายนี้บ่าวเก้าขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพ่อ
สบายด
สบายดี
โด
ี
ย